ในเรื่องอบตัวเป็นต้น มีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ กลิ่นกายของทารกที่คลอดจากครรภ์มารดา จะหมดไปในเวลาที่มีอายุประมาณ 12 ปี คนทั้งหลายจึงอบตัวด้วยจุนของหอมเป็นต้น เพื่อกำจัดกลิ่นเหม็นของกายทารกเหล่านั้น การอบตัวอย่างนี้ไม่ควร อนึ่ง หากทารกที่มีบุญ เขาให้นอนระหว่างขาทั้งสอง เอาน้ำมันทาไคลอวัยวะ เพื่อให้มือ เท้า ขา ท้องเป็นต้นได้สัดส่วน การไคลตัวอย่างนี้ไม่ควร บทว่า นุหาปนัง ได้แก่การอาบ เหมือนอาบน้ำหอมเป็นต้น ให้ทารกเหล่านั้นแหละ บทว่า สัมภานัง ได้แก่นวด เหมือนพวกนักมวยรุ่นใหญ่ ใช้ค้อนเป็นต้น ตีมือเท้า ทำให้แขนโตขึ้น บทว่า อาทาสัง ได้แก่ไม่ควรใช้กระจกอย่างใดอย่างหนึ่ง บทว่า อัญชนัง ได้แก่แต้มตา ทำให้งามนั่นเอง บทว่ามาลา ได้แก่ดอกไม้ที่ร้อยบ้าง ดอกไม้ที่ไม่ได้ร้อยบ้าง บทว่า วิเลปนัง ได้แก่การทำประเทืองผิวอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้วยบทว่า มุขะจุนกัง มุขขาเลปนัง คนทั้งหลายใส่ตะกอนดิน เพื่อต้องการกำจัดไฝและตุ่มเป็นต้นที่หน้า เมื่อโลหิตเดินไปด้วยตะกอนดินนั้น ก็ใส่ตะกอนเมล็ดพันธุ์ผักกาด เมื่อตะกอนเมล็ดพันธุ์ผักกาดกัดส่วนที่เสียหมดแล้ว ก็ใส่ตะกอนงา เมื่อโลหิตหยุดด้วยตะกอนงานั้น เขาก็ใส่ตะกอนขมิ้นนั้น เมื่อผิวพรรณผุดผาดด้วยตะกอนขมิ้นแล้ว ก็ผัดหน้าด้วยแป้งผัดหน้า การกระทำทั้งหมดนั้นไม่ควร ฉะนี้แล ในเรื่องประดับข้อมือเป็นต้น มีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ คนบางพวกเอาสังและกระเบื้องเป็นต้นที่วิจิตรผูกที่มือเที่ยวไป เครื่องประดับมืออย่างนั้นก็ดี อย่างอื่นก็ดีทั้งหมด ไม่ควร คนอีกพวกหนึ่ง ผูกปลายผมเที่ยวไป และเอาเส้นทองและเถามุกดาเป็นต้น ล้อมปลายผมนั้น ทั้งหมดนั้นไม่ควร คนอีกพวกหนึ่ง ถือไม้เท้ายาว4 ศอก หรือไม้เท้าอย่างอื่น มีด้ามประดับสวยงาม เที่ยวไป กล้องยาที่วิจิตรด้วยรูปหญิงชายเป็นต้น วงรอบเป็นอย่างดี คล้องไว้ข้างซ้าย แม้ดาบคมกริบ มีฝักล้อมด้วยรัตนะ เป็นรูปดอกกัณณิกา ร่มอันวิจิตรด้วยฟันมังกรเป็นต้น เย็บด้วยด้าย5 สี รองเท้า วงด้วยแววหางนกยูงเป็นต้น วิจิตรด้วยทองและเงินเป็นต้น บางพวกแสดงท้ายผมตกยาวประมาณศอกหนึ่ง กว้าง4 องคุลี ติดแผ่นกรอบหน้าที่หน้าผาก เหมือนฟ้าแลบในกลีบเมฆ ปักปิ่น ใช้พัดจามร และพัดวาลวิชนี ทั้งหมดนั้นไม่ควร ที่ชื่อว่าดิรัจฉานคาถา เพราะเป็นถ้อยคำที่ขวางทางสวรรค์และทางนิพพาน เพราะไม่ใช่ธรรมที่เป็นเหตุให้ออกจากทุกข์ บรรดาดิรัจฉานกถาเหล่านั้น เรื่องที่พูดปรารภถึงพระราชา โดยนัยยะมีอาทิว่า พระเจ้ามหาสมมตราช พระเจ้ามันธาตุราช พระเจ้าธรรมาโศกราช มีอานุภาพมากอย่างนี้ ชื่อว่าเรื่องพระราชา ในเรื่องโจรเป็นต้น ก็ในนี้ ถ้อยคำที่เกี่ยวด้วยเรื่องครอบครัว โดยนัยยะเป็นต้นว่า บรรดาท่านเหล่านั้น พระราชาองค์นู้นมีรูปงามน่าชม ดังนี้แหละ ชื่อว่าเป็นดิรัจฉานคาถา แต่เรื่องที่พูดอย่างนี้ว่า พระราชาพระนามแม้นั้น มีอานุภาพมากอย่างนี้ สวรรคตแล้ว ดังนี้ ตั้งอยู่ในความเป็นกรรมฐาน แม้ในเรื่องโจร ถ้อยคำที่เกี่ยวด้วยเรื่องครอบครัว ว่าโอ กล้าจริงดังนี้ อิงอาศัยการกระทำของโจรเหล่านั้นว่า โจรชื่อมูลเทพ มีอานุภาพมากอย่างนี้ โจรชื่อเมฆมาละ มีอานุภาพมากอย่างนี้ ดังนี้ชื่อว่าดิรัจฉานคาถา แม้ในเรื่องการรบ มีเรื่องภารตะยุทธเป็นต้น ถ้อยคำที่เกี่ยวกับความพอใจในเรื่องทายว่า คนโน้นถูกคนโน้นฆ่าอย่างนี้ แทงอย่างนี้ นั่นแหละ ชื่อว่าดิรัจฉานคาถา แต่เรื่องที่พูดอย่างนี้ว่า แม้คนชื่อเหล่านั้นก็ถึงความสิ้นไป ดังนี้ ย่อมเป็นกรรมฐานทุกเรื่องทีเดียว อันหนึ่ง ในเรื่องข้าวเป็นต้น การพูดเกี่ยวกับความพอใจ ในสิ่งที่ชอบว่า เราเคี้ยว เราบริโภคข้าวมีสีสวย มีกลิ่นหอม มีรสอร่อย นิ่มนวล ดังนี้ไม่ควร แต่การพูดทำให้มีประโยชน์ว่า เมื่อก่อนเราได้ถวายข้าว น้ำ ผ้า ที่นอน ดอกไม้ ของหอม อันถึงพร้อมด้วยสีเป็นต้น แก่ท่านผู้มีศีล เราได้บูชาพระเจดีย์อย่างนี้ ดังนี้ย่อมควร ก็ในเรื่องญาติเป็นต้น มีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ การพูดเกี่ยวกับความพอใจว่า ญาติของพวกเรากล้า สามารถ ดังนี้ก็ดี ว่าเมื่อก่อนเราเที่ยวไปด้วยยานอันสวยงามอย่างนี้ ดังนี้ก็ดี ไม่ควร แต่ควรจะพูดให้มีประโยชน์ว่า ญาติของพวกเราแม้เหล่านั้น ก็ตายไปแล้ว หรือว่า เมื่อก่อนเราได้ถวายรองเท้าอย่างนี้ แก่พระสงฆ์ ดังนี้ ก็ในเรื่องบ้านเป็นต้น มีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ แม้พูดเรื่องบ้านที่เกี่ยวกับเรื่องว่า อยู่อาศัยดี อยู่อาศัยไม่ดี ข้าวปลาหาได้ง่าย และข้าวยากหมากแพงเป็นต้น หรือที่เกี่ยวกับความพอใจอย่างนี้ว่า ชาวบ้านโน้นกล้า สามารถ ดังนี้ไม่ควร แต่พูดให้มีประโยชน์ว่า ชาวบ้านโน้นมีศรัทธาเลื่อมใส หรือว่า ถึงความสิ้นไป เสื่อมไป ดังนี้ควรอยู่ แม้ในเรื่องนิคม นคร ชนบท ก็นัยยะนี้แหละ แม้เรื่องหญิงที่เกี่ยวกับความพอใจ อาศัยผิวพรรณและทรวดทรงเป็นต้น ไม่ควร แต่พูดอย่างนี้ว่า หญิงคนโน้นมีศรัทธาเลื่อมใส ถึงความสิ้นไป เสื่อมไป ดังนี้แหละควรอยู่ แม้เรื่องคนกล้าที่เกี่ยวกับความพอใจว่า ทหารชื่อนันทมิตรเป็นคนกล้า ดังนี้ไม่ควร แต่พูดอย่างนี้ว่า ทหารเป็นผู้มีศรัทธาถึงความสิ้นไป ดังนี้แหละ ควรอยู่ แม้เรื่องตรอกที่เกี่ยวกับความพอใจว่า ตรอกโน้นอยู่ดี อยู่ไม่ดี มีคนกล้า มีคนสามารถ ดังนี้ไม่ควร พูดอย่างนี้ว่า ตรอกโน้นมีคนมีศรัทธาเลื่อมใส ถึงความสิ้นไป เสื่อมไป ดังนี้ควรอยู่ บทว่า กัมพัฏฐานกัง ได้แก่การพูดเรื่องที่ตั้งน้ำ การพูดเรื่องท่าน้ำ ท่านเรียกว่ากุมภทาสีกถาก็มี พูดเกี่ยวกับความพอใจว่า นางกุมภทาสีแม้นั้น น่าเลื่อมใส ฉลาดฟ้อนรำ ขับร้อง ดังนี้แหละไม่ควร แต่พูดโดยนัยยะเป็นต้นว่า เป็นคนมีศรัทธาเลื่อมใส ดังนี้แหละ ควรอยู่ บทว่า ปุพพะเปตกถัง ได้แก่พูดเรื่องญาติในอดีต ข้อวินิจฉัยก็เหมือนกับพูดเรื่องญาติในปัจจุบันในที่นั้นๆ บทว่า นานัตตกถา ได้แก่พูดเรื่องไร้ประโยชน์ เป็นเรื่องต่างๆที่เหลือพ้นจากคำต้นและคำปลาย บทว่า โลกักขายิกา ความว่าการพูดเล่นเกี่ยวกับโลกเป็นต้น อย่างนี้ว่า โลกนี้ใครสร้าง คนโน้นสร้าง กาสีขาวเพราะกระดูกขาว นกตะกรุมสีแดงเพราะเลือดแดง ดังนี้ ที่ชื่อว่าพูดเรื่องทะเล ได้แก่ถ้อยคำที่กล่าวถึงทะเลอันไร้ประโยชน์ เป็นต้นอย่างนี้ว่า ทะเลชื่อว่าสาคร เพราะเหตุไร เพราะพระเจ้าสาครเทพขุดไว้ ฉะนั้นจึงชื่อว่าสาคร ที่ชื่อว่าสมุทร เพราะประกาศด้วยหัวแม่มือว่า สาคร เราขุดไว้ ดังนี้ บทว่าพะโว แปลว่าความเจริญ บทว่าอภโว แปลว่าความเสื่อม ถ้อยคำที่พูดกล่าวถึงเหตุไร้ประโยชน์ อย่างใดอย่างหนึ่งว่า เจริญเพราะเหตุนี้ เสื่อมเพราะเหตุนี้ ดังนี้ชื่อว่า พูดเรื่องความเจริญ ความเสื่อม ด้วยประการฉนี้ บทว่า วิคาหิกะกถา ได้แก่การพูดแข่งแย่ง การพูดแข่งดี บทว่า สหิตังเม ในอธิการนั้น ถามว่า คำพูดของข้าพเจ้ามีประโยชน์ สละสลวย ประกอบด้วยผล ประกอบด้วยเหตุ บทว่า อสหิตันเต ได้แก่คำพูดของท่านไม่มีประโยชน์ ไม่สละสลวย บทว่า อธิจินทะเนเต วิปราวัตตัง ได้แก่ข้อที่ท่านคล่องแคล่วเป็นอย่างดี ด้วยอำนาจเคยสั่งสมมาเป็นเวลานานนั้น ได้ผันแปรไปแล้ว คือบิดเบือนไปแล้ว ด้วยคำพูดเดียวเท่านั้นของเรา ท่านยังไม่รู้อะไร บทว่า อาโรปิโตเตวาโท ได้แก่ความผิดในวาทะของท่าน ข้าพเจ้าจับได้แล้ว บทว่า จระ วาทัปปโมกขายะ ความว่าเพื่อเปลื้องความผิด ท่านจงเที่ยวไปเที่ยวมา จงไปศึกษาในข้อนั้นๆเสีย บทว่า นิพเพเทหิ วาสเจ ปโหสิ ความว่า ถ้าท่านเองสามารถ ก็จงแก้ไขเสียในบัดนี้ทีเดียว ในเรื่องการทำตัวเป็นทูต มีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ บทว่า อิทะคัจฉะ ความว่า จงไปจากที่นี้สู่ที่ชื่อนู้น บทว่า อมุตตระคัจฉะ ความว่า จงไปจากที่นั้นสู่ที่ชื่อโน้น บทว่า อิทังหระ ความว่า จงนำเรื่องนี้ไปจากที่นี้ บทว่า อมุตตระอิทังอาหาระ ความว่า จงนำเรื่องนี้จากที่โน้นมาในที่นี้ ก็โดยสังเขป ขึ้นชื่อว่าการทำตัวเป็นทูตนี้ สำหรับสหธรรมิกทั้งห้า และข่าวสารของคฤหัสถ์ที่เกี่ยวด้วยอุปการะพระรัตนตรัย ควร สำหรับคนเหล่าอื่นไม่ควร ในบทว่า กูหกาเป็นต้น มีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ ที่ชื่อว่า พูดหลอกลวง เพราะหลอกลวงชาวโลก คือทำให้พิศวงด้วยเรื่องหลอกลวงสามอย่าง ที่ชื่อว่าพูดเลียบเคียง เพราะเป็นผู้พูดมีความต้องการลาภสักการะ ที่ชื่อว่าพูดหว่านล้อม เพราะเป็นคำพูดที่มีการหว่านล้อมเป็นปกติทีเดียว ที่ชื่อว่าพูดและเล็ม เพราะมีคำพูดและเล็มเป็นปกติทีเดียว ที่ชื่อว่าแสวงหาลาภด้วยลาภ เพราะแสวงหา คือค้นหา เสาะหาลาภด้วยลาภ นี้เป็นชื่อของบุคคลผู้ประกอบด้วยการหลอกลวงเหล่านี้ คือพูดหลอกลวง พูดเลียบเคียง พูดหว่านล้อม พูดและเล็ม แสวงหาลาภด้วยลาภ นี้เป็นความย่อในที่นี้ แต่โดยพิสดาร เรื่องพูดมีพูดหลอกลวงเป็นต้น ข้าพเจ้าได้นำพระบาลีและอรรถกถามาประกาศไว้ในศีลนิเทศในวิสุทธิมรรค ดังนี้แล มัชฌิมศีล จบเพียงเท่านี้